ยังอยู่ในเรื่องของเงินเงินทองทองอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
ครับ
อันนี้เรื่องใหญ่นะครับก็มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะครับจากทางกระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับ
สำหรับ เงินอสมและอสส
อืม
ซึ่งเป็นเงินค่าป่วยการอัตราใหม่รวมกับเงินตกเบิกที่ต้องได้รับหลังจากมีการปรับอัตราใหม่นี้
ครับ
นะครับเงินทั้งเงินอัตราใหม่และเงินตกเบิกจะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมและอสสทั่วประเทศ
ครับ
วันที่ 15 พฤษภาคมนี้
อืม
ได้คนละ 8,000 บาท
เต็มเต็มเลยใช่ไหมคุณต้น
เต็มๆเลยก็มีประมาณ
อ่า
1 ล้านคนทั่วประเทศ
โอ้โห
นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยการปรับเงินค่าป่วยการอสมและอสสเป็นเดือนละ
ครับ อืม
2,000 บาทเนี่ย
ฮะ
ก็มีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคมปี 66แต่ว่าที่ผ่านมาเป็นช่วงรอยต่อของงบประมาณไง
คือย้อนหลัง อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เลยได้รับในอัตราเดิมไปก่อนตอนนี้งบประมาณปี
อืม
67 เนี่ย
ครับ
ก็มีการบังคับใช้ตามกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยจะได้เงินย้อนหลังให้
อืม
ที่ขาดไปตั้งแต่1 ตุลา 66 เดือนละ 1,000 นะครับ 1,000 1,000 1,000 1,000 รวมกับอัตราใหม่ของเดือน
ล่าสุด
นี้ที่จะเริ่มแล้วนะครับก็คือเงินโอนเข้าวันที่
อืม
15 พฤษภาคมเนี่ยก็คือเขาตัดรอบณเดือนเมษายน
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นที่เราคำนวณว่าจะได้คนละ 9,000 เนี่ยก็ขออภัย
ครับ
คำนวณผิดเกินไป 1,000 บาทเพราะว่า
อืม
15 พฤษภาคมเขาไปตัดรอบเมษายนเหมือนเงินเดือนอ่ะคุณต้องทำงานครบเดือนก่อนคุณถึงจะได้เงินเดือนทีนี้ก่อนหน้านั้นเราไปคิดเผื่อพฤษภาคม
อ๋อครับครับ อ่า อืม ครับ
เราก็เลยคำนวณผิดไป 1,000 บาทแต่ไม่เป็นไรท่านก็ได้เต็มๆ
อืม
8,000 บาทแน่นอน 15 พฤษภาคมนี้
ครับ
และจากนั้นตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปก็ได้รับเดือนละ 2,000 บาทเป็นอัตราใหม่เลย
อืม ครับผม
สำหรับพี่น้องอสม
แม่
และอสสทั่วประเทศนะครับ
เป็นขวัญ และกำลังใจนะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผม <chuckles> หนักครับหนัก
โหจริงๆ ใช่ ทำงานหนักนะ ทำงานหนักเวลามีโรคภัยไข้เจ็บในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีพี่น้องอสมเป็นคนในหมู่บ้าน
อืม ครับ ด่านหน้าเนี่ยคุยก่อนเลย
คือเขาจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครครอบครัวนี้เป็นยังไงดูแลอะไรยังไงโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี่โหเรียกว่า
ครับ
ต่างชาติเขายังยกย่องเลย
ครับ
ว่าอสมไทยเนี่ยโหเวลี่กูดเลยยอดเยี่ยมนะครับ